นะครับ ตอนนี้ ของว่าง ประทังชีวิตบนรถ เขาเรียกว่า bucket อันนี้เป็น ทูน่าชีส แล้วก็มีผักนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
มะเขือเทศ
อ่า
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
แตงกวา หอมใหญ่ อันนี้เรียก ผักกาดสลัดอ่ะ อร่อยมาก
อันนี้นะครับก็สนนราคาที่ 12,000 นะครับ
อร่อยแล้วอร่อยสุดๆเลย
ก็ตอนนี้น่าจะวิ่งออกมาได้สัก 40-50 โล ผ่านถนนลูกรังมาแล้วนะครับ
หนทางยังอีกยาวไกล
ก็ตอนนี้ <laughs>
ตากล้องอยากกิน <laughs> นี่หน้าตาน่าทานมาก
ได้เลยครับ